ใจหาย นางงามเวทีดังประกาศเลิกแฟนหนุ่มแล้ว ทำเอาแฟนคลับตกใจเมื่อล่าสุด มารีมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อม มิสแกรนด์แพร่ ตำแหน่งรองอันดับ 4 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และมิสทัวริซึมอินเตอร์เนชั่นแนล 2022 กับหนุ่ม แพทริกโพงามฟอสเนอร์ มิสเตอร์โกลบอลไทยแลนด์ 2024 ได้ออกมาโพสต์ประกาศลดสถานะกันแล้ว โดยมาริมาได้เผยว่า ถึงทุกคนขอประกาศอย่างเป็นทางการว่ามากับพี่แพทเลิกกันแล้วนะคะทุกคนน่าจะพอทราบเรื่องระหว่างมากับพี่แพทบ้างตามที่พี่แพทได้พูดตอนประกวดว่าตอนนี้อยู่ในสถานะโสดมากับพี่แพทเลิกกันมาสักพักก่อนที่พี่แพทจะไปประกวดแล้วแต่แค่ไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการ เพื่อไม่ให้แฟนคลับหรือใครเข้าใจว่ายังคบกันอยู่ก็เลยตัดสินใจออกมาบอกดีกว่าเราขอจบความสัมพันธ์ที่เป็นคนรัก แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ จะสนับสนุนทุกการเดินทางของกันและกันจบกันด้วยดีนะคะ เป็นการตัดสินใจของเราสองคนรักจากมาแพชิโอ